สวัสดีค่ะแม่หมอพิมมี่ไพ่ยิปซีพลังบวกนะคะ มื้อนี้แม่หมอก็สิมาดูดวงไพ่ยิปซีให้คนเกิดวันพุธในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนาะค่ะ อ่ามาเบิ่งไพ่ของเจ้าชะตากันก็ได้ไพ่ สี่ไม้กับสองถ้วยนะคะก็หมายความว่า อ่าเจ้าชะตา <coughs> อ่า มีสภาวะ นะคะชีวิต ดำเนิน ไปด้วยความมั่นคง การงานมั่นคง ความรักมั่นคงนะคะ มีความสุขสมหวังนะคะ ในทุกๆเรื่อง นะคะ เป็นช่วงช่วงโปรโมชั่นบ่จักเนาะ <coughs> ต่อไปนะคะ ในด้านการงานก็ได้หนึ่งเหรียญกับจัสติกนะคะ การงานก็ งานที่เริ่มต้นใหม่ๆนะคะ ก็สิได้รับผลตอบแทนดีเหมาะสำหรับผู้ที่เริ่มธุรกิจใหม่เนาะค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะก็มีไพ่จัสติกขึ้นก็สิมีปัญหาเพราะเฮาเฮาไป ทำงานเกินหน้าที่นะคะ <coughs> ถ้าเป็นทำงานคนทำงานเกี่ยวกับกระบวนการยุติธรรมก็สิไปรุ่งไปเด่นนะคะหรืออีกอย่างหนึ่งก็ให้ หาระวัง เกี่ยวกับเอกสารนะคะเอกสารการกู้ยืมเรื่องการเงินการทองนี่แหละนะคะ ก็ให้ดูแลเป็นพิเศษนะคะ ตรวจสอบให้ละเอียดต่อไปในด้านการเงิน <coughs> ในด้านการเงินก็ได้อัศวินถ้วยกับ ไพ่เดอะสตาร์เนาะ อัศวินถ้วยขึ้นกับไพ่เดอะสตาร์นะคะ การเงินบ่ได้เดือดร้อนนะคะมีเงินใช้ ตลอดเวลามีโชคลาภเข้ามาแบบบ่คาดคิด มีนะคะ <coughs> มีเพื่อน ที่คอยให้คำปรึกษาแล้วก็เป็นเพื่อนที่ดีนะคะ มีความสมหวังในด้านการเงินเนาะ ต่อไปในด้านความรัก ความรักก็ได้ไพ่ห้าดาบกับ เด็กเหรียญเนาะ ไพ่ห้าดาบกับเด็กเหรียญก็หมายความว่า อ่ะนิสัยที่เอาแต่ใจนะคะของเจ้าชะตา คือนิสัยบ่ดีเนาะค่ะสิทำให้ความรักบ่สมหวังเนาะค่ะ อ่า มีปัญหานะคะเรื่องความรักนะคะ มีปัญหาเล็กน้อย นะคะ แต่ว่าก็บ่โดนก็สิกลับมารักกันคือเก่าเนาะ สรุป ก็ได้ไพ่หกไม้ กับไพ่ราชินีดาบนะคะ ก็หมายถึงว่าการงานก้าวหน้าแต่ว่า เจ้าชะตาขาดความกระตือรือร้นนะคะก็ขอให้ปรับปรุงตรงส่วนนี้นะคะ เพราะว่านะคะ มีไพ่ราชินีดาบขึ้นก็หมายถึงว่าการทำงานของ เจ้าชะตาถูกเจ้านายเพ่งเล็งนะคะ ละแม่น แม่นทำดีก็สิอยู่โตถ้าทำบ่ดีก็ สิ มีเจ้านายคอยจับผิดเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนคลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้แม่หมอนำเพื่อเป็นกำลังใจเนาะค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ